เดี๋ยวคุณหายคุณเงียบไปเลย
เดี๋ยวขุด เดี๋ยวขุดมาค่อยเริ่มใหม่เอาเอาให้ครบครบแล้วก็เริ่มเริ่มใหม่ทีเดียวไป
อ่ะฮะ อ๋อ
อุ้ย ชิ้นนี้มัน
กูไม่เคยเห็นใครหนีความตายพ้นนะ
แต่ว่ามันค่อนข้างรกช่องอะนะ
ว่ากูหนีได้ปะ
ที่ที่ผมแนะนำอะ <chuckles> มีคนบุกฐานมีคนบุกฐาน <laughs>
อ๋อค้างค้างเอาเกิดขึ้นค้างค้าง แม่เกิดที่เดิมด้วยกู เฮ้ย
อย่าออมอย่า
อ่าอ่าโอเคโอเคอ่า เนี่ยเราเราเราไปข้างล่างด้วยกันไหม
เฮ้ย อย่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อ่าฮะอ่าฮะ
แม่งต้องมีปืนอ่ะต้องมีปืนยิง
ใช้ใช้ใช้ตีไม่ได้อะ
ตีแล้วลองตีแล้วไม่ได้
อ่าฮะเดี๋ยวตีมาดิ เออเออเออ เออ กิด
ปั๊บกูเห็นกระโปรงมันทะลุไอ้เหี้ย
กิดฝากที่เหลือด้วยกิด
ปั๊บมาร่วมมือกันค่ายเกมนี้ลงมาจากชั้นสองได้แล้วกูเห็นมึง
ไอ้กิจมึงเปิดแท็บดูแล้วมึงอ่านอ่านชื่อริมขอบ
อ่ะแตกไปตอนไหนโอเคไอ้กระโปรงที่กูเห็นทะลุนั่นมาคือมันตายแล้ว
โอ้โหไม่งเอาระเบิดก่อนเลย โอ้โหโหดชิบหายเลย
เอ้ยเอ้ยสับหัวขาดไอ้เหี้ย
การมาเจอไอ้เกมอยู่แล้ว
เลือดไหลใต้อยู่นี่
<chuckles>
ไม่เคยบอกให้รับโทรศัพท์อ่ะเฮ้ย
เหี้ยเอาดีเอ้ยเนี่ยโทรศัพท์รอมแฮะ โมชิโมชิ
แล้วอันนี้คือ
เอ่อ พี วี พี นะมั้ง
อ้าว
ดูกัน
กูนึกว่ากูเห็นเล่นตั้งนานแล้วยังไม่ไอ้นี่อีกเหรอ
อ้าวอะไรนะ
โอ้มาฟรี ก็ไม่ฟรีขนาดนั้น ฟรีละ
เฮ้ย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 
อ้า
กระจอกไอ้เหี้ย
รัวรัวเมาส์รัวเมาส์รัวเมาส์
กระจอกเหี้ย การการวางเป้าการวางเป้าต่างกันเยอะ
เขาบอกไปเฮีย
ประตูมันล็อกไอ้เหี้ย
นี่นี่มึงดูมึงดูมึงดูอันติแม็กคีนะ
เอาไปแม็กที เดี๋ยว
เป็นไงอันติแม็กคีเท่ปะ
เราต้องขุดอยู่ว่าต้องขุด
ไอ้ขุนมึงทำอะไรอยู่เนี่ยคือมึงอยู่ไม่ใช่มึงไม่อยู่อ่ะ
มันหลับไปเลยหรือเปล่านอนนอนเล่นแล้วก็หลับไปเลย
ไม่มันไม่หลับกูพนันได้ไม่หลับไม่ยังไงก็ไม่หลับไม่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 
เฮ้ยมาฉีมาฉี
ล็อกอีกแล้ว ก็โอกาสเปิดน้อยมากเลย
โอ้โหแสดงว่าตอนมาที่กูมาคือกูดวงดีว่างั้น
เฮ้ยมึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยมึงไปไหนเนี่ยตกใจหมดเลยเฮ้ย
คุยมึงเคาน์เตอร์เลยกูขอร้องเฮียมึง
มันเลี้ยงมวย
เฮ้ยใครอะใครอะ
เฮ้ยไม่เอานักมวยเอา
นักมวยนักมวยไม่ดีนักมวย
เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้
อุ้ย
โอ้ยยี่กูเลือกปืนอยู่
อย่าช้อปปิ้งอย่าช้อปปิ้ง
กูเลยจะเอาปืนเกมเลย
นี่เนี่ยเหี้ย
จริง วันนี้นักมวย นักมวย เฮ้ยโอ้ยอ้า
โดนชาร์จโดนชาร์จ
กูรอจังหวะอยู่มึงตีผีกูรออยู่กูเก่งไงกูเป็นเซียนไอ้เหี้ย
อ้า
ไอ้ควายไม่รู้ตัวไอ้เหี้ย
ไม่มีเสียงระเบิดด้วยซ้ำไอ้เหี้ยเลย
มีกูปาไปแล้ว
ยังไงไง เฮ้ยเอาโอ้ย
ยี่มันอยู่ข้างนอกเหรอ
โดนเห็นมุมโดนเห็นมุมไอ้เหี้ย
อัปเปอร์นะไม่ระวัง
ไอโซนอนี่
กูเทพไอ้เคสเก่าไอ้เหี้ยมาเหอะมึงมึงจะเล่นมุมอะไรกูสู้ไม่หรอกประสบการณ์ต่างกันเยอะชีวิตมึงแค่ไม่เคยจับปืนซ้ำกูจับปืนมาก่อนที่จะเล่นเกมแอลโง่ๆกูจะบอกให้ประสบการณ์ในการหาช่องยิงแต่ละอย่างอะมึงต่างกับกูเยอะกูบอกให้ กูเป็นกูเป็นเบื่อสว่านมาก่อนเหี้ยกูรู้ว่ามุมไหนที่แบบว่ามุมอับที่แบบศัตรูไม่เห็นกูรู้มาก่อนเหี้ยกูเล่นมาเยอะกว่า
เหี้ยเหี้ยโดนบาดกล้ามแห้งยังไงเหี้ย
มึง มึงเหมือนแค่มึงเหมือนมึงเหมือนแค่แบบเด็กเด็กเรียนรอดอได้ปีเดียวแล้วอยากแล้วอยากแล้วอยากอยากยิงอ่ะอยากจับปืน
กดเคแล้วปืนกรอกปากตัวเองดิ เกิดที่นี่เลยควาย
มาดีนักมวย โอ้ยไอ้เหี้ย ควายอยู่ไม่โดนเลย
การวางเป้ามันก็ต่างกันไอ้ออม
ควายคุยกัน
ไม่แต่
ใครพูดใครพูดหมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยลองเล่นไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเว็บสตาร์
เว็บ
เวฟเป็นเวฟไปเหี้ย
เอ้าไอการตายอะไรอ่ะ
อ่ะ
เสียงงี้น่าจะยิงกระบาลตัวเองแปลกอะ
ฮีไฟมีใครยิงผมก่อน อ่ะ
ไอ้ไฟนี้มันไฟไฟนะเว้ย
เออกูกูยิงเพิ่งยิงผีตายไป โอ้ยก็เทียนัดไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ไง รู้ตำแหน่งร้านปืนแล้วนี่
กูยิงก็ทีละนัดอ่ะโอ้โหกระสุนหมดเอาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นะให้เวลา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 
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เบเบเบนี่ว่ะไอ้เหี้ยอะไรไอ้ที่มาดีเล่นน่ะกูลืมละ
วอซี
เฮ้ย เออเอาอยู่บนนี่ว่ะไอ้เหี้ย
ไม่คือก่อนแม่งจะเลื่อนรถไฟไอ้เหี้ย
นานแน่แชมป์นาน
เอ้าต่อยได้เหรอ
เออเอามาดิแควสวัสดีนักมวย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 นักมวย
เอ้าเอ้าเอ้า
สวัสดีนักมวยนักมวย ไม่ไม่เป็นนี่หว่ะ ไม่เป็นนี่หว่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นนี่หว่ะ
มึงก็เสียโหวตกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นดีหว่า
เนี่ย Battle Royale ที่มึงต้องการ
เฮ้ย
เฮ้ย
ส่วนมันก็โดนกูเนี่ย
มาดินักมวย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 ไม่เป็นนี่หว่า ไม่เป็นนี่หว่าไม่เป็นนี่หว่าไม่เป็นนี่หว่า
โอ้ย
เดี๋ยวมึงกับกูละไอ้เกต
เอามาเอาเอามาเล่นนะถ้ามึงชนะได้เดี๋ยวกูซื้อซื้อ
เฮ้ย ปืนข้างหน้ากู
สวัสดีออม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียเดี๋ยว
อ้าปืนโคตรกากเลยเฮียเออ
ไอ้นี่กันไอ้นี่กัน ไอ้นี่กัน เย้ยโอ้ยโอ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เฮียคัตเตอร์คัตเตอร์ที่บ้านเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยหมดหมดหมด
หมดจริงหรือเปล่าหมดจริงหรือเปล่ารอเปล่ารอ
เกมอยู่ไหนวะ
เกมเฮียอะไรเหลือมึงกับกู
เฮ้ย
ฮะ
เอาเอาไม่รู้มุมไม่รู้มุม
โอ้ยเหี้ยไม่ทัน
โอ้ย
เหี้ยปืนกูแม่งลั่นช้าไอ้สัส โดนลงไปเลยเอา
กูแหกขาโชว์เฮ้ย
เอาเอามึงอีกแล้วเหรอ
แหวแล้วกูได้เฮียในข้างหน้ากูเนี่ย
กูได้อีโต้กูได้อีโต้
กูได้พี่แอ๊กกูได้พี่แอ๊ก เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
ปืนไม่มีกระสุนหรอกเว้ย
โอ้ยเควไอ้กิจ
ไม่อยู่เฮ้ยเอาทำร้ายคนไม่อยู่
โอ้เดินไปแล้ว
ออกเกม
น้องเกมอยู่ไหนน้องเกมอยู่ไหน
ตันตันตันเออโดนกัดโดนกัดเออ
เอ้ยกูได้เสียงกูได้เสียงกูได้เสียงไอ้สัส โดนกูเฮ้ย ว้าว
มึงนับสิบวิไหม
สิบวิอ่ะ
แบบห้ามเจอกันห้ามฆ่าสิบวิ
อ่ะฮะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยเกมไม่เกิดมาไม่ปืนอยู่ข้างหน้ากูไม่มีเหี้ยเลย เฮ้ยมึงติดมันทำเหี้ยอะไรวะทำไมกูเดินมา
กูเดินเนี่ยกูไม่เจอใครกูเดินวนแน่เลยไอ้เหี้ย
ไม่แมปมันไม่ได้กว้างมากนะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้โหเอาหัวไอ้เหี้ย
เหี้ยเกมมันติ่มว่ะลุยติ่ม
ยิงลุยติดจัด
มึงคิดว่ากูมีกระสุนเดี๋ยวกูไม่มีอ่ะกูเย็บปั๊บไปหมดละ มีแค่นั้นแหละ
อ้าว อ้าวเอาไอ้กีตาร์ว่ะคือไอ้กิ่งอยู่ เฮ้ย มาดิ ไม่ดิ ไม่เป็นนี่ว่ะ เฮ้ยอ้าวแม่งปืนกลไอ้เหี้ย เอ๊ะ
เอามึงดูเอามึงดูกูดิ
<laughs> คุยไปเข้าไปเยอะไอ้เหี้ยมึง mark มึง mark จุดปะเนี่ยมึง mark อะใช้ใช้ passive อยู่ฟันทีเดียวล้ม
มึงไม่บอกมันเหี้ยเลย ชิว
เอาไม่ได้ติดกระจกนี่ว่ะ
ไม่ยิง
อันนี้มันย่อใช่ป่ะเว้ย อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราจะเกิดบ้านไปปะ
หาเราไหน
ไอเกมพิมพ์ last round คืออะไรมึงจะไปแล้วเหรอ
เราอะไร
มาถึงตอนที่ราคามันก็ไปไอ้นี่ไงผลิตก่อน เริ่มละ
เริ่มแล้ว
เฮ้ยใครใคร reload เอ็ม สิบหก ไว้สัส
อ้าวยังอยู่ที่เดิมนี่ว่ะ
กระจอกเกม เราต่างกันเยอะฝีมือในการยิงอ่ะ
อ้าว เฮ้ย อุ้ยวินเชสเตอร์สัตว์
เหี้ยลูกซองแบบ
วินเชสเตอร์เฮียไปเริ่มเร็วเริ่ม
วิเชเตอร์พ่อวิเชเตอร์พ่อไง
เอามาชื่อวินเชสเตอร์เนี่ย
เจอพองลูกซองลูก
วินเชสเตอร์ซูเปอร์เอ็กซีเนี่ย
ฮะ
เออเนี่ยมันชื่อวิน
เจอพองกระสุนลูกซอง
มันเนี่ยมันเขียนมันเขียนบอกอยู่เนี่ยวินเชสเตอร์ซูเปอร์เอ็กสามเนี่ยชื่อปืนเนี่ย
อุ้ย มีเหี้ยอะไร
<laughs>
ไม่ดูหลังเลยนะไอ้สัส
เฮ้ย เย้
เฮ้ย เฮ้ยโหสองทางเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งสองทาง ไอ้เหี้ยพ่อมึงจั่วชีวิตโคตรเหี้ยเลย เฮ้ยไอ้กินอะไรตรงไป ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยโคตรดังผีไอ้สัสควยหลบเหี้ยกินไรไอ้เหี้ยเอาอยู่ขวาไอ้เหี้ยควยหลบไหนก็ตาย ปั๊มยาอยู่ไอ้เหี้ย
โดนล้อมโดนล้อม เอ้ย
หลดไปละ หลดเสร็จแล้วเว้ยออกเกม
เย้ โอเค เหี้ยปืนที่นี่มันโคตรโกงว่ะสัตว์